พูดถึง The Rock Dwayne Johnson ถ้าเป็นแฟนเก่าๆหน่อยเนี่ยแน่นอนครับเขาคืออดีตซูเปอร์สตาร์นักมวยปล้ำที่เคยขึ้นเวทีมวยปล้ำในนาม Rocky Maivia ทายาทนักมวยปล้ำในตำนานอย่าง Rocky Johnson ครับเจ้าของท่าศอกมหาชน People Elbow หรือถ้าณวันนี้ครับ Dwayne Johnson คือซูเปอร์สตาร์อันดับต้นๆของฮอลลีวูดนักแสดงที่กำลังจะได้รับบท Black Adam อีกหนึ่งตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานจาก ดี ซี Comics ครับและใช่ครับณวันนี้แกคือขวัญใจมหาชนของจริงครับ ซึ่งนอกจากทรงผมหรือว่าศีรษะของแกกับกล้ามของ The Rock อันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวอีกสิ่งหนึ่งที่เราแทบจะได้เห็นตลอดเวลาที่เจ้าตัวออกมาแสดงหนังที่มีฉากหลังเป็นยุคปัจจุบันก็คือ ตราสัญลักษณ์ ยู เอ หรือว่าแบรนด์ Under Armour นั่นเองครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของ The Rock กับแบรนด์เสื้อผ้า sportswear อย่าง Under Armour ครับ ก่อนจะมาถึงเรื่องราวของ The Rock นะครับย้อนไปดูเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของ Under Armour กันก่อนครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือว่าราวๆ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ เควิน แพลง เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ กัปตันทีมพิเศษของทีมอเมริกันฟุตบอล University of Maryland พยายามจะเริ่มต้นธุรกิจชุดกีฬาของตัวเองด้วยการอาศัยห้องใต้ดินในบ้านของคุณยายเป็นสำนักงานครับ ใช่ครับธุรกิจ sportswear ณวันนั้นไม่ง่ายเลยครับเพราะหลายๆแบรนด์ที่เป็นเจ้าของตลาดตอนนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ทำกันมาไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับแล้วเควินแพลงค์พาแบรนด์ใหม่เอี่ยมของแกณเวลานั้นมาจนถึงวันนี้ได้อย่างไร เควินแพลง ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Under Armour เคยโชว์การเจริญเติบโตของแบรนด์ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนครับซึ่งเราก็เห็นครับว่าจากจุดเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Under Armour เองไม่ได้เติบโตแบบปาฏิหาริย์แบบสำเร็จชั่วข้ามคืนครับและสิ่งที่แบรนด์ใช้เป็นหลักยึดมาตลอดก็คือการคิดค้นเสื้อผ้ารองเท้าและอุปกรณ์กีฬาที่ต้องการจะปฏิวัติชุดกีฬาของนักกีฬาทั่วโลกครับโดยใช้นวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้นักกีฬาทุกระดับทั่วโลกเล่นกีฬาได้ดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ของ Under Armour นะครับมีคนดังอยู่สองคนครับที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จัก Under Armour อย่างเป็นทางการคนแรกก็คือสตีเฟน เคอร์รี point guard คนดังของทีม Golden State Warrior ครับที่เซ็นสัญญากับ Under Armour ในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่แกจะได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า เอ็ม วี พี ของ เอ็น บี เอ ในปี สองพันสิบสี่ ครับและกลายเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งครับ ซึ่งสตีเฟน เคอร์รีเองก็คือหน้าตาของ Under Armour ณช่วงเวลานั้นครับใช่ครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาสตีเฟน เคอร์รีทำให้แบรนด์ Under Armour กลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วและอีกประมาณ สาม ปีหลังจากนั้น Under Armour ก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นครับเรียกว่ากระจายสู่คนทั่วโลกแบบระเบิดเลยครับหลังจากที่โลโก้ตัวอักษร ยู เอ ไปอยู่บนตัวซูเปอร์สตาร์ที่ชื่อว่า The Rock Dwayne Johnson ครับ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันสิบหก ครับ ในรายการ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Monday Night Raw The Rock Dwayne Johnson ตอนนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดไปเรียบร้อยแล้วครับ แกมีแผนจะกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าที่เวทีมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ค่ำคืนนั้นเสียงเชียร์ของแฟนๆ ดังกระหึ่มนะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นครับ The Rock ปรากฏตัวมาในรายการมวยปล้ำพร้อมกับเสื้อกล้าม Under Armour ลาย Brahman Bull อันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของแกครับ สัญลักษณ์ที่ The Rock เองก็สักเอาไว้ที่แขนขวานะครับ และ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เองก็เคยทำเข็มขัดแชมป์เป็นรูป Brahman Bull ให้กับ The Rock มาแล้วครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ The Rock ก็กลายเป็นโฉมหน้าใหม่ของ Under Armour ครับ และทำให้แบรนด์ sportswear แบรนด์นี้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วครับ และณวันนี้ครับ Under Armour เองได้มีการเปิดลายสินค้าที่เป็นของ The Rock ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อ Project Rock Collection ไอเดียของ Project Rock ของ Under Armour เป็นงานที่ออกแบบภายใต้แรงบันดาลใจ และเรื่องราวของ The Rock เองครับ ด้วยการมองตัว The Rock เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่มาถึงจุดนี้ได้ด้วยการทำงานอย่างหนักครับ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของการฝ่าฟันเพื่อความสำเร็จเนี่ย ตัวของ The Rock เองน่าจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดคนหนึ่งแหละครับ ในเรื่องราวของการผ่านมันไปให้ได้ เพราะกว่าแกจะมาเป็นซูเปอร์สตาร์ณวันนี้นะครับ ถ้าเราถอยหลังกลับไปมอง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวเองล้มลุกคลุกคลานมาไม่น้อยครับ เล่นมวยปล้ำก็เป็นมาแล้วทั้งดาวรุ่งขวัญใจวายร้ายตัวแสบ ตอนกระโดดเข้ามาเล่นหนังฮอลลีวูดเองเนี่ยกว่าจะทะลุคำสบประมาทว่านักมวยปล้ำมาแสดงหนัง แกก็ผ่านไปเล่นบทประหลาดประหลาดมาแล้วมากมายครับ เรียกว่ามีแต่แตะสิบปีในวงการหนังแล้วครับ กว่าชื่อเสียงของ Dwayne Johnson จะทะลุขึ้นมาเป็น action star แบบเต็มเต็มตัวในภาพยนตร์เรื่อง Fast Five ครับ ฉะนั้น The Rock คือสัญลักษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ตัวเขาเองทำงานอย่างหนักครับ และเป็นเครื่องหมายของคนที่ทั้งซื่อสัตย์กับตัวเอง มีความมานะอดทน พยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับ และฝึกฝนตัวเองอย่างหนักอยู่เสมอ ตั้งแต่ตัวเองเป็นนักกีฬา และตัวเขาเองยังคงเข้ายิมก่อนนอนเสมอทุกวันครับ ถึงแม้ว่าณวันนี้ The Rock เองจะทำหน้าที่หลายอย่างหลายบทบาท สวมหมวกหลายใบ แต่ตัวเขาก็ไม่เคยล้มเหลวต่อความตั้งใจของตัวเอง ซึ่งเป็นที่มาของคติพจน์หนึ่งประจำตัวแกว่า be the hardest worker in the room ตัว The Rock เองเนี่ยเคยถูกสัมภาษณ์ประเด็นนี้อยู่บ่อยๆครับว่าอะไรคือเคล็ดลับของความสำเร็จ ตัว The Rock เองตอบคำถามนี้ด้วยคำตอบเดียวอยู่เสมอก็คือ ความลับของแกก็คือจงถ่อมตัว จงหิวโหย และทำงานที่ยากอยู่เสมอ นี่แหละครับ เรื่องราวของคอลเลกชันจาก Under Armour กับแรงบันดาลใจที่ได้มาจากซูเปอร์สตาร์มหาชนอย่าง The Rock Dwayne Johnson action star อันดับต้นของโลกณวันนี้ ในชื่อ Project Rock Collection ลาย signature ของ Under Armour ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราฝ่าฟันความยากลำบากต่างๆ และทะลุไปสู่ทุกความสำเร็จให้ได้ครับ